เพื่อนช่างเพื่อนช่างอาชีพทุกคนนะครับ เพื่อนช่างอาชีพเลยนะครับที่เปิดร้านแล้วนะฮะเปิดร้านแล้วก็ทำกิจการเกี่ยวกับงาน Electronic ก็มีชื่อเสียงนะพูดถึงเนาะมีชื่อเสียงโอ้โหสุดยอดนะครับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นนิทานนะเพื่อนอาจจะไม่ต้องดูในส่วนของภาพก็ได้ บางคนก็อาจจะมาฟังผมพูดแค่นั้นเองนะครับบางคนก็อยากให้ผมพูดแทนอะไรอย่างนี้นะ ผมจะเล่าให้ฟังนะ แต่พอเปิดร้านขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยกิจการมันก็พอไปได้แล้วก็มีความรู้ บางคนอยากจะมีลูกศิษย์ใช่ไหมครับบางคนอยากจะมีลูกศิษย์อยากจะถ่ายทอดวิชาให้กับลูกศิษย์ให้กับญาติญาติให้กับพี่น้อง รวมไปถึงลูกของเพื่อน ลูกของคนรู้จักนะครับ บางทีมันก็อาจจะเกิดปัญหาได้ <laughs> บางทีก็อาจจะเกิดปัญหาได้ผมเกิดปัญหาแบบนี้มาห้ารอบแล้วห้ารอบนะ ผมเล่าอยู่เดี๋ยวนี้ นะครับคือเหตุการณ์ก็คือ คนรู้จัก นะครับอันนี้นอกเหนือจากญาติพี่น้องอะไรแล้วนะฮะมาจนถึงคนรู้จักแล้วนะทีนี้ผมผ่านมาห้ารอบแล้วไงประสบการณ์เยอะ <laughs> นะครับ อยากจะให้ลูกเนี่ย เรียนรู้วิชาเกี่ยวกับ Electronic นี่ลูกอยู่บ้านเฉยๆเลย ลูกไม่มีอาชีพ ก็จบป .หก แล้วเนี่ยมันก็ไปเรียนต่อนะแล้วก็ อยู่บ้านมาจนถึงอายุสิบหกปี ก็มันไม่ได้ไปไหนแล้วเรียนต่อก็ไม่ไปไปทำงานก็ไม่ได้นะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายแรงงานแล้วก็วุฒิการศึกษาที่ไม่ถึงนะจบป .หก มันทำไม่ได้ใช่ไหมยุคทุกวันนี้ขั้นต่ำก็ม .สาม ใช่ไหมนะครับก็ไปไม่ได้แล้วก็ทีนี้ก็อยู่บ้าน ด้วยการที่ เห็นลูกอยู่บ้านแล้วก็อยากจะให้ลูกร่ำเรียนวิชาก็เห็นช่างวิทย์นี่แหละก็พอที่จะส่งเสริมวิชาชีพได้ก็เลยมาคุยกับช่างวิทย์อยากจะให้ลูกเรียนรู้วิชานี้จังเลยนะครับ ทีนี้ พอมาถึงช่างวิทย์แล้วช่างวิทย์ก็ถามนะนะว่าเออแล้วลูกมาไหม ลูกมาไหมอ่ะลูกไม่ได้มาเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาโอเค แล้วทีนี้ถามลูกหรือยัง ถามลูกหรือยังว่าเขาอยากจะเรียนรู้ไหม อ่าเกี่ยวกับงานนี้อยากจะเรียนรู้หรือเปล่าตรงนี้ต้องถามลูกด้วยฝากไปถามลูกนะ ทีนี้ เช้าวันต่อมานั่นแหละก็มาเลยนะทีนี้เช้าแต่เช้าละประมาณสัก สามโมงเช้านี่แหละนะมานะก็พาลูกมาด้วยแหละก็ถามลูกแล้วลูกแล้วบอกว่าก็ได้ คำตอบคำตอบบอกว่าก็ได้เนี่ยมันมันไม่ใช่นะมันต้องตอบว่าอยากเรียนอยากรู้อยากเป็น ต้องตอบแบบนั้นถ้าตอบแบบว่าก็ได้เนี่ยมันเหมือนบังคับมานะนะ นะครับ อ่าทีนี้ เด็กคนนี้ก็เป็นคนที่มีความ สามารถทางด้านการทำงานหลายอย่างนะงานเกี่ยวกับงานโลดโผนงานไปทำงานปูนก็ไปนะไปทำงานก่อสร้างก็ไปมาแล้วทำงานเหล็กก็ไปรวมไปถึงการต่อสายไฟนี่ที่เขาเอาไปเป็นลูกมือนี่ก็ไปมาแล้ว เออผมก็ว่าเออดีไหมเพราะว่ากับไปทำงานปูนเป็นงานหนักใช่ไหมเป็นเป็นงานหนักงานเหล็กงานหนักใช่ไหมพวกนี้ต้องใช้ทักษะพิเศษก็มีทักษะพิเศษมาแล้วทำงานหยาบๆแบบงานชิ้นใหญ่ๆมาแล้วเนี่ยแล้วก็งานไฟเกี่ยวกับงานที่ไปเดินสายไฟนี่ก็ทำมาแล้วเนี่ยไอ้ตัวนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีทักษะแน่ๆ <laughs> โอเคนะ ทีนี้พอมาถึงแล้วปุ๊บอ่ะ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากก็ฝากกันก็ สิ่งที่ให้ทำก็คือ ให้แกะดูหลอดไฟ แกะดูหลอดไฟ ก็แกะไม่ได้แหละก็ไม่รู้เทคนิคผมก็แกะให้ ตัวไหนล่ะ เดี๋ยวนะมันมันจะมันมันมีตัวที่แกะได้อยู่ ก็แกะหลอดไฟออกมา อืมเอาแกะหลอดไฟหลอดมา ตัวนี้ไม่ใช่เนาะตัวนี้ ทีนี้ก็แกะหลอดไฟออกมาแล้วแล้วยื่นให้เด็กดู ยื่นให้เด็กดูนะครับ ก็คือการดูนี่ให้ดูเฉยๆให้ดูซะก่อนให้ดูนะ ให้ดูหลอดไฟเนี่ยให้ดูและพิจารณาวงจรดูได้ไหมเห็นไหมเห็นอะไรไหมยังไงนะครับคือให้ดูก่อนดูด้วยตา แต่ก็ เด็กก็แกะหลอดไฟออกอะดิทีนี้เนี่ย เออเด็กก็แกะหลอดไฟออกนี่ ก็เลยแล้วหลอดไฟก็ทิ้งมาเลยนะหายไปเลยเนี่ย โอเค ก็นอกเหนือแล้วนะนอกเหนือแล้วก็คือให้แกะออกก่อนทีนี้ ก็พอดีทีนี้ก็มีงาน มีงานเข้ามาตัวนี้ไม่ใช่แล้วนะก็มีงานอินเวอร์เตอร์เข้ามา <coughs> เครื่องนี้ บอกให้แกะเพื่อที่จะเปิดฝาดูมีอะไรไหมไหมแกะฝานะ ก็แกะซะเยอะเลยทีนี้เนี่ยแกะซะเยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหม ก็แกะทั้งสายพวกนี้แกะเป็นน็อตเนี่ยจะหมุนน็อตออกหมดเลยนี่บอกก่อนนะเลยหยุดเพราะงั้นก็คงจะหมุนน็อตออกหมดเลย ก็คืออยากจะให้แค่แกะฝานี่บอกว่าเออหมุนน็อตตัวนี้ออกแล้วเอาฝาออกนะตัวนี้ก็หมุนออกเลย อันนี้ก็ไม่ใช่ละ ทีนี้ <coughs> ไม่ได้ละให้ดูของลูกค้าดูอะไรไม่ได้แล้วนะทีนี้นะ ก็เลยมาให้ดูในส่วนของ สว่าน สว่านตัวนี้มันเป็นของผมเองผมกำลังเจาะอยู่พอดีเลยอ่าสว่านนะสว่านผมเองเนี่ย ทีนี้ให้แกะออกมา เพราะว่าสายขาดตรงนี้นะสว่านนี่ก็เขาจะสายขาดตรงนี้ใช่ไหม อ่าบอกบอกว่าเออ แล้วเด็กก็ถามว่า จะแกะทำไมผมบอกว่าเอาแกะต่อสายนี้ แกะออกมาเพื่อที่จะต่อสายตัวนี้เข้ามาที่จุดสวิตช์เขานะนะ โอเค ก็ไปนั่งทำ นั่งแกะออกมาแล้วผมก็จะเดินไปบอกละเอาจริง ทีนี้ ก็ ใช้งานได้นะทีนี้เอ้ยมันใช้งานได้ไงทำไมมันเร็วจัง อ๋อ มันต่อตรงนี้ไงตรงนี้มันขาดมันก็ต่อสายตรงนี้เลย โอ้นะครับมันใช้ไม่ได้อ่าถ้าเป็นแบบนี้มันใช้ไม่ได้นะนะครับ ทีนี้ ก็เลยบอกว่าเอ้ยอย่างนี้มันไม่ได้ แล้วเด็กก็บอกว่าเอ้ยมันก็หมุนอยู่แล้วเนี่ยมันก็หมุนแล้วเนี่ย ก็ต้องอธิบายต่อไปว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็จะขาดอีกลูกเอ้ยมันจะขาดอีกเนี่ย เราใช้งานก็จะขาดอีกแล้วก็จะเป็นอันตรายด้วยเทปพันสายมันก็จะละลายแล้วมันก็จะ ช็อตเราหรือว่าไปโดนกับเหล็กอะไรถ้าก็จะช็อตอีกก็ให้แกะออกมา ทีนี้แกะไม่ได้ น็อตแน่นเกิน น็อตแน่นเกินผมก็หมุนออกมาแหละ จริงๆก็ไม่ได้แน่นอะไรหรอกแต่ว่าเทคนิคในการใช้เครื่องมือ ก็ยังไม่ได้ก็ยังไม่ถึงอะนะ แล้วก็น็อตก็หายไปด้วยละ หายหาไม่เจอด้วย ทำอยู่คนเดียวแล้วหาไม่เจอ อ่ะทีนี้ก็แกะออกมานะ ปั๊บ ใช้ได้เว้ยทีนี้ ใช้ได้แล้วนะทีนี้ ยังไม่ได้ไปบอกเลยแต่ใช้ได้อ่ะไม่เก่งเว้ย เอามาดูกันหน่อยใช้ได้ยังไงมาถึงแล้วปุ๊บสายตัวนี้อันนี้ลืมใส่ด้วยเนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ได้ใส่มา ก็มาวางแปะลงมาแล้วก็ใช้งานได้กดดูจุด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 เอ้ยหมุนได้ไปแจ๋วเลย ผมก็เลยว่าเอ้านี่ทำไมไม่ใส่ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ต้องใส่ด้วยนะเนี่ยเพราะว่าเนี่ยเห็นไหมถ้าถ้าเราไม่ใส่มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้โหเด็ก เริ่มเริ่มไม่พอใจนะเด็กเริ่มไม่พอใจแล้ว อืม หน้านี่ยุ่งเลยไม่พอใจเลยเว้ยแฟนมันก็ทักมาด้วยนะมีแฟนด้วย <laughs> แฟนก็ทักมาด้วยก็ตอบตอบแชทด้วยอะไรด้วยเด็กไม่พอใจบอกว่าผมบอกว่าต้องแกะออกมาแล้วก็เอาสายมาสอดเข้าไปตรงนี้บอกว่าต่อดีแล้วข้างใน อ่ะผมก็แกะแกะออกมาทีนี้ เอาสายไฟยังไม่ได้ ไม่ไม่ไม่ได้หุ้มโดยท่อหดนะไม่ได้ทำด้วยท่อหดไม่ได้เอาท่อหดแบบนี้หุ้ม ก็เป็นการต่อสายแล้วไม่ได้เทปเทปไม่ได้พันสายด้วยนะมาต่อไว้เฉย ผมก็ว่าเอ้ยมันใช้ไม่ได้เออถ้าสายแล้วมันดึงอย่างนี้มันก็ช็อตข้างในเนี่ยมันก็ทำให้เบรกเกอร์มันตัดหรือว่าฟิวเราขาด เออก็เอาตัวนี้ออกมาแล้วก็ต่อสายดีๆตัดสายแล้วก็หดด้วยท่อหด ไอ้เด็กไม่พอใจอ่ะ นั่นก็คือการที่ไม่เปิดใจฝึกนะครับทำนอกเหนือ ที่จะสอนก็คือก็คือใช้ความรู้เดิมใช้ความรู้เดิมที่มันเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้อง นะครับเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้อง ก็อาจจะสามารถที่จะทำให้งานนั้นไปได้แต่มันความรู้มันไม่ถูกต้องมันก็จะเป็น เป็นช่างต่อไปมันก็ไม่ได้ อ่ะทีนี้ก็เลยให้หยุดพักไว้ก่อนนะครับ ก็ทีนี้ก็มาดูหน่วยความจำกันสักหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เลยได้เอา ได้เอาอ่า อ่า ตัวต้านทานตัวต้านทานลักษณะแบบนี้นะ เอาให้ดูนะครับ อ่าให้บอกว่าสีไหนสีไหนยังไงนะฮะมันมีสีคาดอยู่นะ โอเคตัวนี้ผ่านไปได้เพราะว่าในส่วนนี้ก็คือถ้าเห็นตัวนี้แล้วเนี่ยก็คือตาไม่บอดสี ถ้าตาบอดสีมันจะไม่ได้ไง เพราะว่ามันจะต้องมาดูสีพวกนี้ไงถ้ามองไปสีน้ำตาลหมดเลยนี่เป็นตาบอดสีมันจะไปไม่ได้ ทีนี้ ก็ ให้เขียนให้เขียน ให้เขียนใส่กระดาษแล้วมีปากกาให้เขียนเลย เขียน เอาเขียนตามคำบอก ดำศูนย์ น้ำตาลหนึ่งแดงสองส้มสามอะไรพวกนั้น คำพูดที่บอกเลยก็คือ ไม่เก่งภาษาไทย เอาแล้ว เด็กไม่เก่งภาษาไทย ลืมถามไปว่าตอนเรียนนี้ได้เกรดเท่าไหร่ยังไงลืมถามเพราะว่าเกรดเป็นเรื่องสำคัญ เพราะว่ามันจะเรามันจะทำให้เรารู้ว่า ภาษาไทยวิทย์คณิตนี่มันจะไปแค่ไหนยังไงนะแต่ว่าเด็กไม่เก่งภาษาไทยไม่เก่งขั้นไหน ไม่เก่งเหมือนกับว่าไม่สามารถแต่งกลอนได้ไหมไม่สามารถเขียนเรียงความได้ไม่สามารถประพันธ์ได้ใช่ไหม ไม่ใช่เลย เขียนไม่ได้ อ่านออกเป็นบางคำตายเลยทีนี้เนี่ย ระดับบัวใต้ตมเลยนะน่ะ จะทำยังไงล่ะทีนี้เนี่ย เพราะว่าตามปกติของคนเราถ้าจบอยู่ประมาณป .หก แล้วก็ผ่านชีวิตมาขนาดนี้ภาษาไทยไม่ต้องอ่านออกและเขียนได้เนี่ยมันเป็นพื้นฐานก่อนไง ถ้าจะเรียนรู้เกี่ยวกับงาน Electronic ระดับต่ำกว่านั้นมันจะยากเลยนะ เออคืออ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นี่มันจะยากไปเลยนะ เอายังไงล่ะทีนี้น่ะ เขียนไม่ได้แล้วเนี่ยเขียนไม่ได้ไปไปยากเลยเพราะว่ามันต้องเขียนตามคำบอกนะดำศูนย์น้ำตาลหนึ่งแดงสองนี่ต้องเขียนนะครับเพื่อนๆคือใครจะเรียนรู้เกี่ยวกับ Electronic นี่ต้องเขียน เขียนด้วยปากกาเนี่ย เขียนไปในกระดาษเลยนะฮะ เพราะว่าการเขียนมันทำให้เราจำ นะครับ เราจะไปโหลดมาจากไหนก็ได้ล่ะโหลดภาพมันมาจากไหนก็ได้นะในการเรียนรู้นะตัวนี้นะนะครับ ในการเรียนรู้เนี่ย ไปโหลดภาพมาจากไหนก็ตามถ้าเราอยากจะจำได้เราต้องเขียนเขียนมัน เขียนมันใส่กระดาษเพราะว่าตอนเขียนมันจะทำให้สมองเรามันจำนะจะไม่มีทางว่าไปท่องแล้วมันจะจำแล้วมันจะยากแต่ถ้าเกิดว่าเขียนมันจะทำให้จำได้เร็วขึ้นเอาโอเคเขียนไม่ได้แล้วทีนี้เอาความจำดีแค่ไหนทีนี้ อ่านหนังสือไม่ออกเนี่ยทีนี้เอาไงเนี่ยทีนี้ อ่าเก่งเก่งเทคโนโลยีมีเน็ต ก็เอา โทรศัพท์ไปถ่ายภาพมาไปโหลดภาพมาแล้วให้โปรแกรมมัน translate ให้ให้โปรแกรมมันอ่านออกมาให้ Siri เนี่ยมันอ่าน ดำศูนย์น้ำตาลหนึ่งแดงสองส้มสามเหลืองสี่เปิดดู YouTube จำได้เว้ย เออจำได้จำได้จริงนะก็มาไล่ให้ฟังค่ะก็เดินมาก็จำอยู่อุ้ยใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีแต่จำได้ท่องได้เลยนะท่องได้เลย แล้วทีนี้เนี่ยพอท่องได้แล้วเนี่ย ก็มาดูอาตัวจริงก็มาอ่าน ผมก็ให้อ่านสีกลับไปกลับมากลับมากลับไปแล้วถามต่อไปว่าไอ้ที่จำได้ล่ะไล่ให้ฟังใหม่เลยสีดำศูนย์น้ำตาล ทีนี้จำไม่ได้แล้ว ความจำมันจะจำได้สั้นๆนะเวลาเราท่องเนี่ย นะครับ มันจะทำให้เราจำได้ คือคือท่องเดี๋ยวนี้ท่อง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 ไปมันจะจำได้ไง อ่าแล้วต่อจากนั้นความจำมันจะหายไป ความจำจะสั้นลงไงแล้วเราก็จะลืมไงถ้าเราไม่เขียนหรือจดบันทึกไว้มันจะลืมนะ มันก็เป็นแบบนั้น เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ก็คือลักษณะของการเรียนรู้แบบจับจูดนะ มันก็เป็นแบบนั้นด้วย ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากจะมีลูกศิษย์นะเพื่อนช่างที่เปิดแล้วร้านแล้วนี่อยากจะมีลูกศิษย์แล้ว ก็ลองพิจารณาดูด้วย อันดับแรกนี่อย่าพลาดอย่างผมนะให้เขาดูออกก่อนว่าเขาอ่านออกเขียนได้หรือเปล่านะแล้วก็เขามีใจแค่ไหนอย่างไรไม่ใช่ว่าให้ผู้ปกครองหรือคุณพ่อคุณแม่แบบ มา อยากจะให้ลูกเป็นช่างนั่นนั่นคือความฝันของพ่อแม่นะนั่นคือความฝันของพ่อแม่ไม่ใช่ความฝันของเด็กนะ นะครับทีนี้ ต่อไปก็เด็กทุกวันนี้ก็พูดไม่ค่อยเพราะหรอกมีกูมึงเยอะนะ ไอ้ผมก็เป็นคนเกิดยุคแปดสิบมาโตยุคเก้าสิบผมจะเป็นคนที่พูดเพราะนะมารยาทผมจะดีมากเลยเพราะว่ายุคนั้นเขาสอนมารยาทดีดีดีมากเลยนะแต่ว่ายุคทุกวันนี้มันก็จะมีกูมีมึงมีควายโอ้ยสัตว์เยอะนะเพื่อนเขาก็มามันสัตว์เยอะมาก มันก็เราก็จะเริ่มรับไม่ได้ อ่านะครับก็จะเป็นแบบนั้นด้วยแล้วทีนี้ ตอนเย็น ตอนเย็นผมก็ ก็ช่วยอะไรผมไม่ได้แล้วก็ให้ทำแค่นี้แหละก็ก็วันนั้นผมก็แทบจะไม่ได้ทำงานอะไรหรอกมันมันงานไม่ค่อยมีวันนั้นนะ ก็มีแค่งานสามชิ้นเองนะ แล้วทีนี้ตอนเย็นมาผมก็จ่ายค่าแรงเป็นค่าน้ำมันกลับบ้านร้อยหนึ่ง อ่าหนึ่งร้อยบาท นะครับ ก็ช่วยอะไรไม่ได้เลยก็ให้ค่าน้ำมันกลับบ้านร้อยหนึ่งโอเควันต่อไปหายเลย อ่าวันต่อไปก็หายอีก อ่าแล้วทีนี้พ่อแม่เขาก็มา ก็เลย พ่อมานะแม่แม่ไม่มานะพ่อมานะ ก็เลย ก็ต้องเปิดใจให้กับ พ่อ นะก็บอกว่าแบบนี้ มันเป็นความฝัน ของพ่อว่าอยากจะให้ลูกมีวิชา นะคุณพ่อนะ แต่ว่าลูกนะก็รับไม่ได้นี่แค่ให้ดูแค่นี้ก็ยังไม่สามารถที่จะมีความอดทนและรับได้ยังมีการโต้แย้งแล้วมีการเถียงอยู่ นะจริงๆแล้วถ้าคนเขาอยากจะรู้เขาจะเปิดใจตรงนี้มากกว่านี้นะ ก็ได้บอกไปแบบนั้นแล้วต่อมาก็คือ ลูกของคุณพ่อนะ เป็นลูกที่ ขี้เกียจ ก็คือ ขี้เกียจยังไงขี้เกียจที่จะเรียนรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วจนไม่สามารถที่จะอ่านออกเขียนได้ เพราะว่าคนที่ไม่ขี้เกียจเขาจะอ่านออกเขียนได้แล้วแต่นี่เป็นคนที่ขี้เกียจ แต่คุณพ่อก็โต้แย้งมาอีกว่า เอ้ามันก็ไปทำงานอยู่หลายที่อยู่นะ ก็เลยได้อธิบายให้คุณพ่อฟังว่าการไปทำงานหลายที่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จสักที่นั่นก็หมายความว่ามีนิสัยขี้เกียจ และไม่พัฒนาตนเองจนนายจ้างไม่สามารถที่จะจ้างให้อยู่ในกิจการกิจกรรมนั้นได้ อ่าตอนนี้ก็อ่านออกใช่ไหมแล้วทีนี้ เมื่อมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคุณพ่อก็เห็นลูกนอนอยู่บ้าน แล้วลูกก็ไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยแล้วเกิดความรำคาญ อยากจะเอาลูกมาให้ผมนี่ช่วยอบรม พูดง่ายๆก็คือจะเอาลูกมาให้ผมเลี้ยงและให้ผมอบรมเนี่ย ซึ่งผมไม่มีหน้าที่ไปทำแบบนั้น คือหน้าที่ของผมถ้าผมจะรับศิษย์ เข้ามาแล้วก็จะเป็นศิษย์เป็นอาจารย์เป็นครูกันจริงๆเนี่ยจะช่วยผมตามที่ผมบอกแล้วก็ทำงานนั้นให้สำเร็จและผมก็จะมาต่อในจุดจุดที่ผม จะทำเพื่อให้งานเกิดความสำเร็จและลูกค้าจะได้มารับของ และผมก็จะเกิดมีรายได้ในตรงนี้ แต่ว่าในส่วนนี้ไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้มีแต่จะมาลื้อให้มันพังและจะมาสร้างความวุ่นวายและสร้างความยุ่งยากให้กับผม ผมก็เลยไม่สามารถที่จะ ดำเนินการในลูกของคุณพ่อได้ก็ไม่ต้องมาอีกแล้วนะ ก็เป็นแบบนั้นนะนะครับ ไม่ใช่ใจร้ายนะแต่ว่าอยากจะสอนกันจริงแต่การสอนจะไม่ใช่เป็นการสอนแบบฟรีเพื่อให้ใช้แรงงาน ในการจ่ายค่าสอนไม่ใช่ การสอนนี่ถ้าอยากสอนให้มีประสิทธิภาพจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีค่าครู ซึ่งก็อยู่ที่ สามหมื่น บาท ถ้าพร้อมก็ลูกมา แต่ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายค่าครูเนี่ยก็จะสอนไม่ได้ เพราะว่างานที่ผมทำมันเด็กจะไม่สามารถช่วยผมได้ มีแต่ผมนี่จะไปเลี้ยงดูเด็ก เออเลี้ยงดูลูกคุณ ต่อจากนั้นก็ ไม่ได้ ก็หายไปเลยนะครับก็เป็นแบบนั้นแหละนะครับ ก็ดูด้วยนะสำหรับเพื่อนช่างที่อยากจะมีลูกศิษย์นะครับ ก็ดูว่า เขาอ่านออกเขียนได้หรือเปล่า แล้วมีความอดทนมากน้อยเพียงใดด้วยนะนะครับ อาจจะเป็นที่วัยวุฒิด้วยนะครับแต่ว่าคนที่เป็นช่างเนี่ยเอาจริงๆนะ มันเหมือนกับ อืมถ้าจะเปรียบโอเคเดี๋ยวคุยคลิปหน้านะคลิปนี้ยาวเกินแล้วนะครับนะก็ยังไงฝากเพื่อนช่างที่อยากจะมีลูกศิษย์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดปัญหาถ้าถ้าเด็กคนนี้อยู่กับผมนานไปมันจะทำให้ผมหนึ่งนะงานไม่ได้ทำและสองต่อมาก็จะเกิดเป็นโรคประสาทแดกเลยนะครับนะก็คือมันจะไปสอนกันอยู่นั่นครับมันสอนแล้วมันไม่ได้อะไรเลยแล้วก็งานก็ไม่ได้แล้วก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วก็จะทำให้เราต้องจ่ายค่าแรงเขาด้วยนะทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็ มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับการไปเลี้ยงลูกคนลูกเลี้ยงลูกคนอื่นเขานะ เป็นภาระมันมันเป็นการเอาภาระมามากเกินนะ นะครับฝากฝากเพื่อนช่างนะครับที่เป็นช่างแล้วเปิดร้านแล้วอยากจะมีลูกศิษย์แบบว่าไฟมันแรงอ่ะไฟมันแรงนะผมผ่านแบบนี้มาห้ารอบแล้วนะครับห้ารอบจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น อ่าอันนี้ยังไม่ได้นับ นักศึกษาที่มาจากวิไลนะ อ่าตอนนี้ก็คือบุคคลทั่วไปนะครับฝากไว้ด้วยนะเพื่อนสวัสดีครับเวลามันนานแล้ว